สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Inner Source Podcast และ YouTube นะคะ อยู่กับครูน้อยฐานพัฒน์เช่นเคยนะคะ ในวันนี้ครูจะมีทฤษฎีเนี่ยมาแบ่งปันนะคะ เป็นเกี่ยวกับกฎข้อที่สามนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือนะคะ ขายทางโทรศัพท์ หรือบริการทางโทรศัพท์นะคะ กฎข้อที่สามนี้คืออะไรนะคะ กฎข้อที่สามเนี่ยก็คือในเรื่องของการตรวจสอบความมั่นใจของตัวนักขายเองนะคะไม่ว่าจะมีความเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์ที่เราขายนะคะ บริการที่คุณบริการอยู่ เชื่อมั่นในตัวองค์กรที่เราทำงานอยู่ เชื่อมั่นในงานที่คุณทำนะคะ เชื่อมั่นในความสามารถของคุณศักยภาพของคุณ หรือว่ามีความเชื่อมั่นในตัวลูกค้าว่าดีนะ สิ่งเหล่านี้นะเป็นตัวช่วยเสริมให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในการขายและการบริการทางโทรศัพท์นะคะหากคุณไม่มีความเชื่อมั่นอย่างเช่นนะคะ ไม่มีความเชื่อมั่นในสินค้าที่คุณขายหรือบริการที่คุณทำอยู่นะคะ แล้วคุณจะคาดหวังได้อย่างไรให้ลูกค้าเนี่ยมาเชื่อคุณนะคะ สมมุติว่าคุณขายอาหารเสริม อืม อาหารเสริม แต่ในใจลึกๆตัวคุณน่ะมีข้อสงสัยว่า อ่า ไม่รู้อาหารเสริมกระปุกเนี้ยมันดีจริงไหมนะคะ ไม่รู้ว่ามันได้ผลไหม ไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ยจะซื้อไปแล้วเสียเงินเปล่าหรือเปล่า คือเราขาดความมั่นใจนะคะ มองว่าสินค้าเนี่ยมันไม่ดีพอที่เราจะขายนะคะ และความไม่แน่ใจของคุณเนี้ยนะ ส่งผลถึงคำพูดที่คุณไม่แน่ใจ แสดงออกมาทางน้ำเสียง จังหวะการพูดอาจจะมีเอออ่านะ การนำเสนอติดติดขัดขัด น้ำเสียงอาจจะลดลงเพราะว่าขาดความมั่นใจ การตอบคำถามอาจจะตอบไม่ค่อยได้นะ จึงเป็นผลที่ว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยอาจจะมีการปฏิเสธ ขอคิดดูก่อนละกัน อืม เพราะอะไร เพราะไม่ได้มั่นใจว่าสินค้ามันดีพอที่จะซื้อนะ ถ้าสมมุติว่านักขายเนี่ยคิดถึงผลประโยชน์ คิดถึงประโยชน์ของสินค้าได้น้อย คุณก็จะอธิบายให้กับลูกค้าฟังได้น้อยลง เพราะอะไร เพราะว่าคำพูดเนี่ยเกิดจากความคิดนะ ประโยชน์ของสินค้าที่คุณคิดมันเท่ากับกรอบความคิดของคุณ ที่คุณได้พูดออกมา เช่น ถ้าเราไม่ชัดเจนเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือประโยชน์ของสินค้าแล้ว อาหารเสริมยี่ห้อนี้อาจจะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยสุขภาพดีขึ้นมาบ้างนะคะ อ่ะ อาจจะ หรือ อืม อาหารเสริมกระปุกนี้มันอาจจะช่วยคุณได้บ้าง แต่อาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะคะ อ้าว แล้วลูกค้าจะยังไง จะรู้สึกว่ามันเหมาะกับฉันไหมอ่ะ แล้วมันดีกับฉันหรือเปล่า ลูกค้าเกิดการสงสัย ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ ขอคิดดูก่อนละกัน แล้วก็วางสายไปนะคะ เพราะว่าความไม่มั่นใจหรือความไม่แน่ใจเนี่ย เป็นสาเหตุให้เกิดความไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวเราเป็นสาเหตุ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ เพราะแท้แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ลูกค้าเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มั่นใจในตัวสินค้านะคะ แต่ลูกค้าเนี่ยไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณพูดต่างหากนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าธรรมชาติของงานขายทางโทรศัพท์เนี่ย ลูกค้าไม่เห็นหน้าตาสินค้า ที่คุณกำลังขาย ไม่เห็นหน้าคนขาย ดังนั้นคุณต้องสร้างความมั่นใจที่ถ่ายทอดออกมาจากน้ำเสียง การใช้คำพูด การตอบคำถาม การนำเสนอนะ ลูกค้าก็จะได้ฟังแต่สิ่งที่คุณอธิบาย สิ่งที่จะเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณก็คือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็คือคุณต้องเพิ่มเติมความรู้ในตัวสินค้าที่คุณขาย จุดเด่นมีอะไรบ้างให้คุณอธิบายออกมา มันดีจริงๆเหรอ มันมีหน้าตายังไงล่ะสินค้าของคุณเนี่ย แล้วมันให้ประโยชน์ยังไงกับตัวคนซื้อหรือว่าครอบครัวของลูกค้าเองนะ และสินค้าตัวนี้มันให้คุณค่าและให้ความหมายยังไงกับลูกค้า ลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตลูกค้าเนี่ยดีขึ้นอย่างไร คุณต้องตอบได้นะคะ สมมุติว่าคุณขายหูฟังไร้สายนะ หากคุณรู้จักเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของหูฟังนี้ที่คุณขายเนี่ยอย่างละเอียด คุณก็จะมีความมั่นใจในการนำเสนอ เช่น หูฟังชุดนี้สามารถใช้งานได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ใช้เวลาชาร์จเนี่ยเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น มีคุณภาพเสียงที่ชัดเจน และสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ถึง สิบ ตัวในเวลาเดียวกัน อันนี้คือการยกตัวอย่างนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับลูกค้า และสามารถขายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ คุณอาจจะต้องเรียนรู้ข้อดีของสินค้าอย่างลึกซึ้ง ว่ามันคุ้มค่าและมีประโยชน์กับตัวคุณไหม สำหรับตัวคุณนะคะ เพราะถ้าสมมติว่าตัวคุณตอบตัวเองได้ คุณก็จะขายได้นะคะ และลูกค้าก็จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณขายด้วยนะคะ ถ้าให้มองเห็นภาพมากขึ้นลองให้คุณจินตนาการว่าคุณมองตัวเองในกระจก แล้วถามตัวเองว่า ถ้าฉันเป็นลูกค้าแล้วเนี่ย ฉันจะซื้อสินค้าหรือบริการที่ฉันขายหรือไม่ ถ้าซื้อเพราะอะไร ถ้าไม่ซื้อเพราะอะไร อันนี้คุณต้องตอบเอง นะคะ เช่นเมื่อคุณขายโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการทำงาน คุณอาจจะลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันเป็นลูกค้าเนี่ย ฉันจะซื้อโปรแกรมตัวนี้ไหม อ่า นะ ลองนึกดู แล้วคุณจะรู้ นะคะ ถ้าคุณตอบว่าซื้อ ใช่ ฉันจะซื้อ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณเชื่อว่าโปรแกรมนี้ ช่วยทำงานได้อย่างรวดเร็ว มีฟังก์ชันตอบโจทย์กับคุณ คุณก็จะสามารถขายสินค้าตัวนี้ได้ เพราะว่าคุณมีความมั่นใจ และความมั่นใจเนี้ยถูกถ่ายทอดไปที่ลูกค้า เช่น ก็จะมีคำพูดประโยคนี้ออกมา บอกกับลูกค้าว่า ถ้าผมเป็นลูกค้านะคะ ผมจะซื้อสินค้าตัวนี้แน่นอน เพราะว่าสินค้าตัวนี้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว นะคะ และมันเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่าย มีคุณภาพที่สูงมาก ซึ่งในการตอบลักษณะนี้จะทำให้ลูกค้าได้เห็นภาพ เพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวสินค้าและตัวนักขายเอง นะคะ อันนี้เป็นในเรื่องของอ่าเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่คุณต้องเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง ต่อมาอีกข้อหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวิธีอีกหนึ่งข้อที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจของคุณ นะคะ นั่นก็คือวิธีการยืน อืม การยืนคุยกับลูกค้า เพราะปกติเวลาที่เราคุยโทรศัพท์เราก็จะนั่ง ถูกไหมคะ บางครั้งเนี่ยการที่เรานั่งเนี่ยมันอาจจะทำให้เราขาดชีวิตชีวา ขาดความกระตือรือร้น แต่การยืนเนี่ยจะทำให้ตัวนักขายเองเนี่ยรู้สึกถึงความกระปรี้กระเป๋า สามารถพูดจาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยพลัง และการยืนเนี้ยมันช่วยให้คุณมีความคิดที่เร็วขึ้นได้ถึงสามเท่ามากกว่าการนั่งโดยปกติ นะ ช่วยให้ท่าทางของคุณเนี่ยดูมั่นใจ และรู้สึกว่า เอ้ย ฉันทำได้ นะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีพลัง นะ สามารถแสดงออกได้มากขึ้น มีท่าที มีท่าทีเชิงบวกนะคะ แล้วก็ ทำให้ คนอื่นเนี่ยขัดจังหวะคุณน้อยลง เพราะว่าการยืนเนี่ยมันช่วยให้คุณคนอื่นคิดว่าคุณติดสายที่สำคัญอยู่ นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะฝากเอาไว้ให้กับนักขายเป็นข้อคิด ก็คือในเรื่องของการทบทวนนะสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับกับตัวผลิตภัณฑ์ว่ายังมีมุมไหนอีกบ้าง ที่เราพอจะหาได้ในตัวสินค้านั้นทำให้เรารักมันมากขึ้น ถ้าเรารักมันเราเชื่อมันว่ามันดี เราจะขายได้นะคะและหวังว่า อี พี เนี้ยจะเป็น อี พี ที่มีประโยชน์สำหรับผู้ฟังนะคะ ลองหยิบกฎข้อที่สามนี้ไปใช้นะแล้วก็คุณสามารถที่จะไปฟังย้อนดูกฎข้อที่หนึ่งข้อที่สองในช่อง Inner Source Podcast นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันแห่งชัยชนะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะ เจอกันใน อี พี หน้า ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ